เคราะห์ประจำจังหวัดสุโขทัย ประธานในพิธีที่เคารพอย่างกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวสำนึก
จังหวัดสุโขทัย และคณะกรรมการมูลนิธิราชประชาร่วมกัน คิดดีทำดี เป็นคนดีของสังคมแข็งแรง ประสบความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จในการ
ประสบเหตุ และในวันนี้ มูลของพระราชทาน ของมูลนิธิ
ผู้ประสบอัคคีภัยขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญ รับเลยครับรับ
โอเค รับแล้วถอยออกมาเลยครับ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไปถ่ายรูป
ครับ
ได้ไหม
โอเคครับ
มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์สอง
ทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
โอเคครับ
ช่วยกันมาแล้วตรงนี้หนักของเขาไปที่เรียกว่า นี่ได้อยู่ที่อันนี้ยกสูงเลยครับโทษไปโทษ ที่รับการเพราะที่เห็นใส่เสื้อฟ้าเนี่ย ใจกันนี้โดยระเบียบราชการกันโดยแล้วก็เราไม่ได้เอาของคนไทยนะ